มาขอเลขเด้อ บาดนี้มาเจอพระอาจารย์อยู่กลางทาง อยู่ดอนพี้บาด
<laughs>
อาจารย์ ตัวใดน้องวดนี้
มันสิออกตัวใดล่ะบอก นั่นเป็นหยัง
นี่ อาจารย์ปานใด ปานใดผู้มาขอเป็นผู้บอกบาดนี้ ผู้ขอก็บ่ฮู้ อาจารย์ก็บ่ฮู้เด้อบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดก็เดี๋ยวนี้จั่งว่าเฒ่า สิ 80 แล้วได้นี่
สิไปไส พอแฮงเลย
เป็นจั่งใดก็บ่ได้กินหยังก็บ่ได้กิน
<laughs> เกิดพร้อมพ่อสูนแล้ว
พยาบาล จะมาจะมาบ่เฒ่า มันบ่ได้กินอันนั้นบ่ มันจั่งหนุ่มคักแท้
<laughs>
มีของดีหยังเนาะ เออ แต่นี่หยังเกาะ ไปถามเงินสูตรนำเขาอยู่ปุกกี้นะ เป็นหยังเพิ่นจะมาหัวแฮนๆ อยู่พุ้น เพิ่นไปวัดพุ้นเด้อ ยามมื้อวานเพิ่นก็ไปวัดพุ้นเด้อ ปุกกี้
มา มา มาไปนำกู
เดี๋ยวเพิ่นมาชวนเจ้านะ
กูบ่ได้หนังสือตัว
เออ
ภาคแรกนี่เพิ่นว่า
บ่ได้หนังสือก็
ผู้ใดว่ามึงบ่ได้เดียวนี่ เออ แต่กี้ก็มึงต้องเป็นหัวหน้าเพิ่นว่า
เออ เจ้าบ่ไปนำเพิ่น หมู่เจ้าจบ ป.ใดนี่ เอา ป.4 บ่
จบ ป.4 ก็ไปเรียนลำกลอน เขาบอกเรื่องก็ไปเรียนหมอลำหมู่
โอ้ เรียนหมอลำกลอนกับเรียนหมอลำหมู่ โอ้ เจ้านี่ได้เป็นตำแหน่งหยังเอาในหมอลำ วงหมอลำ จะเป็นตำแหน่ง
เป็นหมอลำกลอนซื่อกับแคนแต่กี้
โอ้ หมอลำกลอนกับแคน
เออ ก็ไปเล่นรำวงอยู่บ้านเผิงแต่หนึ่ง ไปฮ้องหนังตะลุงสามสี่เทื่อ
เออ โอ้ย
ว่าแต่ไปยามใดได้ไปเต้นยามนั่นล่ะ หนังตะลุง
เออ
ไปเล่นซ้ำสูง
เออ
เพิ่นว่า
แม่นบ่
ม่วน
จะเป็นสิม่วนคักเนาะ หนังตะลุงก็พอหนังตะลุง เอาเดี๋ยวนี้แล้วว่าบ่มี
มีตั๋ว
หนังตะลุงจอใหญ่บ่
หัวเขาก็ครึ่งผ้าเนาะ ครึ่งผ้าก็ตีกลองตุบ
ทักทาย บายบายนะคะ บ่ฮู้โตสิออกซ้ำเลขก็ได้ อาจารย์บ่ทันได้นอนว่าซั่นว่า
บ่ฮู้เลย
อาจารย์บ่ทันได้นอนเด้อค่ะ ก็เลยบ่ฮู้ คิดบ่ออกตอนนี้
นอนก็สิฮู้อยู่ดู ว่าฝัน